คนกัมพูชาครับ
ของพี่มีประวัติผ่อนอะไรไหม
ผมไม่มีครับ
ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลย ออกคนเดียวไหมคะ
คนเดียวครับ
คะขอคนไทยค้ำคนหนึ่งนะ
ครับออกง่ายครับ
ออกง่ายกี่วันผ่านคะ
2 วันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการส่งรถของโตรถดีนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีกันอีกคันหนึ่งนะ
ครับ
คันนี้นะคะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรนะคะ
ผมชื่อเกตปานครับ
นะคะ ลูกค้าเป็นคนที่ไหนคะ
ผมอยู่คนกัมพูชาครับ
เป็นคนกัมพูชานะคะ
ครับ
กัมพูชานี่คือลูกค้ามาออกรถกับพี่นี่ออกง่ายไหม
ออกง่ายครับ
ออกง่ายกี่วันผ่านคะ
2 วันครับผ่าน
2 วันนะเอกสารใช้อะไรบ้างคะ
ครับผม มีใบสลิปแล้วก็ใบอนุญาตทำงาน ก็พาสปอร์ตอย่างนี้แค่นี้ครับ
ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ confirm นะคะ ลูกค้าต่างชาติเราจัดได้จริงนะคะ แล้วก็ทำไมถึงมาออกรถกับพี่
ก็มีคนแนะนำมาอยู่นี่ออกง่ายๆครับ
อ๋อ มีคนแนะนำมาว่าที่นี่ออกง่ายๆนะคะ แล้วรถสวยไหมคะ
สวยครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
ยิ้มอย่างเดียวนะ
ครับ
ลูกค้าเรายิ้มอย่างเดียวนะ เพราะชอบมากนะคะ อันนี้นะคะก็คือได้รถแล้วตั้งใจจะไปไหนคะเนี่ย เอากลับบ้านด้วย
เอากลับบ้านด้วยก็วันไหนไม่ทำงานก็ไปเที่ยว
อ๋อ
เฉยๆทำให้
พี่ภูมิใจไหมคะ ได้ออกรถที่นี่
ภูมิใจครับ
เนาะรถสวยนะพี่ใช้เอกสารไม่ยุ่งยากนะ
ครับ ครับผม
2 วันผ่าน
ครับ
คิดไหมคะว่าจะผ่านตอนแรก
ก็ผมคิดทานมั้งก็เห็นก็บอกผมง่ายๆครับ
ผ่านมั้ง นะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะแนะนำเพื่อนมาไหม
ก็มีเพื่อนยากมาตรงนี้ก็ผมแนะนำมาครับ
อ๋อนะ แต่รถสวยพี่สวยไหม
ครับ สวย
ชอบมากเลยเนาะก็รถสวยรถดีแนะนำมาได้ที่ไหนพี่ร้านอะไร
ครับ ครับ ร้าน
โตรถดี
โตรถดีครับ
โตรถดีของพี่มีประวัติผ่อนอะไรไหม
ผมไม่มีครับ
ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลย
ผมมีแต่ซื้อเงินสด
ซื้อเงินสดนะ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
เพิ่งจะมีประวัติในการผ่อนคือคันนี้คันแรกเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือไม่เคยผ่อนอะไรมา อายุงานที่ทำมานานหรือยัง
ผมตั้งเข้ามาอยู่ประเทศไทยนี่ 7 ปีกว่าแล้วครับ
แล้วทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
อยู่โรงงานผมทำมันตอน2 ปี 3 ปีแล้วครับผม
ทำงานมา2 ปีนะคะเงินเดือนเท่าไหร่คะ
3ปี
เอาเงินเดือน
2300 500
20,300นะคะออกคนเดียวไหมคะ
คนเดียวครับ
ออกคนเดียวนะคะ อันนี้นะคะ confirm นะคะลูกค้าต่างชาตินะมาออกกับเราได้จริงนะมาทำงานในเมืองไทยนะคะคนไทยค้ำคนหนึ่งนะ
ครับครับผม
ยังไงก็คือยังไงวันนี้ขออนุญาตส่งรถก่อน
ครับ